ข่าวดีธ.ก.ส.พร้อมโอนเงินประกันรายได้ข้าวปี 2563/64 9.4 พันล้าน 16 พฤศจิกายน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐ ทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ธ.ก.ส.พร้อมโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 งวดที่ 1 วงเงิน 9.4 พันล้าน 16 พฤศจิกายนนี้ นายสมเกียรติ กิมาวหา รองผู้จัดการและโฆษกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.ได้เปิดเผยว่า ธนาคารเตรียมทยอยจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 63/64 งวดที่ 1 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร 8.39 แสนครัวเรือน ในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ส่วนงวดถัดไปจะมีการทยอยโอนเงินให้ใน 3 วันทำการ หลังจากได้รับข้อมูลจากกระทรวงเกษตรมาเรียบร้อย ในงวดแรกมีเกษตรกรได้รับเงินชดเชยส่วนต่างจากโครงการประกันรายได้เข้าบัญชีมากที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่ทำนาอยู่ที่ภาคกลาง นอกจากนี้ธนาคารมีการจ่ายเงินให้ชาวนาที่ทำนา และเก็บเกี่ยวผลผลิตตั้งแต่รอบเดือนกรกฎาคมถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 63 ขณะนี้ธ.ก.ส.อยู่ในระหว่างรอรับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรอยู่ คาดจะทยอยโอนเงินเข้าบัญชีครบทั้งหมดภายในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนจำนวนเงินชดเชยที่จ่ายให้นั้นขึ้นอยู่กับชนิดของข้าวและจำนวนพืชที่เพาะปลูกที่ขึ้นทะเบียนไว้ ซึ่งปีนี้ชาวนาขึ้นทะเบียนกับโครงการประกันรายได้ปีการผลิต 63/64 ทั้งสิ้น 4.57 ล้านครัวเรือน จำนวน 60.8 ล้านไร่ สำหรับการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ซึ่งธ.ก.ส.ต้องจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว งวดที่ 1 มีดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิได้รับส่วนต่าง ตันละ 2,911.17 สตางค์ 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,137 บาท 45 สตางค์ 3. ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 1,222 บาท 36 สตางค์ 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1,066 บาท 96 สตางค์ และ 5. ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 2,084 บาท 34 สตางค์ ทั้งนี้วิธีตรวจสอบการสนับสนุนตามโครงการของรัฐดังกล่าว ท่านสามารถเช็คได้ว่าธ.ก.ส.โอนเงินให้แล้วหรือยัง โดยกดที่ลิงก์ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ท่านก็จะเห็นแบบฟอร์มดังภาพที่เห็นนี้นะคะ แล้วกรอกเลขประจำตัว บัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ถ้าเงินเข้าระบบจะแจ้งโอนเงินเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไม่เข้าให้รอข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งธ.ก.ส.จะทำการโอนให้เสร็จสิ้นภายใน 3 วันทำการ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะ ข่าวดีสำหรับธ.ก.ส.พร้อมโอนประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 63/64 ใน 16 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
หากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้นทางเราคนกระจายข่าวจะรีบนำมากระจายในโอกาสหน้านะคะ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักนะคะ FC ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งสั่นไว้เลย เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา คนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ